ที่ห้องประชุมชั้น 2 อาคารวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ดร.ปริยนุช พรหมภาสิทธิ์ รักษาการอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดงานการยกระดับวัตถุดิบทางการเกษตร ให้มีคุณภาพสูง เพื่อแปรรูปเชิงพาณิชย์ โดยมีสำนักงานพาณิชย์จังหวัด พัฒนาชุมชนจังหวัด เจ้าหน้าที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร กลุ่มวิสาหกิจชุมชน และกลุ่มยังสมาร์ทจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมด้วยบริษัท The Possible จำกัด และบริษัท King Fountain จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทแปรรูปผำเข้าร่วมกิจกรรม ดร.ปริยนุช พรหมภาสิทธิ์ รักษาการอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร กล่าวว่าทางมหาวิทยาลัยได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยมีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถทางด้านการวิจัย ในการนี้ทางมหาวิทยาลัยจึงได้วิจัยคุณภาพของผำซึ่งเป็นพืชน้ำที่มีคุณค่าทางอาหาร และมีโปรตีนที่ดีต่อสุขภาพของมนุษย์ ประกอบกับเป็นพืชที่ปลูกง่าย และเหมาะกับธรรมชาติของประเทศไทย โดยมีหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง พร้อมด้วยสถาบันการเงินคือธกส.ประกอบกับมีเอกชนที่มีความพร้อมทางด้านการแปรรูป สู่เชิงธุรกิจ มาร่วมผลักดันผลการวิจัย ให้นำไปสู่การปฏิบัติในภาคการเกษตร ผลิตและจำหน่ายได้จริง โดยมีดร.ทฤษฎีเพชรมะลิ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเลี้ยงผำ ดร.สุเนศม้าทอง ประธานบริษัท The Possible นายวิสรุตปัญญาประดิษฐ์โชค บริษัท King Fountain พร้อมด้วยวิทยากรที่มีความชำนาญทางด้านการผลิตผำให้ความรู้และให้ข้อมูลอย่างละเอียด โดยมีเกษตรกรที่สนใจเข้าร่วมงานสัมมนาครั้งนี้กว่า 60 คน
ครับผมครับสวัสดีครับผมตัวนี้นะครับผมก็คือ V w o l f i a ของเรานั่นเองทำมาจากไข่น้ำหรือผำนั่นเองนะครับผมได้จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทั่วประเทศไทยนั่นเองนะครับผมที่ช่วยในการเพาะปลูกขึ้นมา แล้วเราก็ได้นำเทคโนโลยีบางอย่าง เพื่อทำการแปรรูปเป็นนาโนนะครับผมเพื่อที่จะให้กับผู้ป่วยที่ได้ทานเข้าไปนะครับผมได้ดูดซับสารอาหารได้ดีมากสุด ถามว่าตลาดตัวนี้ใหญ่ไหมถือว่าใหญ่มากครับ ตลาดของโปรตีนนะครับผมของทั่วโลกเนี่ยอยู่ที่ 15 ล้านล้านบาท แต่ถามว่าในไทยทุกวันนี้นะครับผมเฉพาะที่บริษัทของ King Fountain เนี่ยเดือนละประมาณ 20,000 กระปุกเนี่ยคือยอดขายแบบสบายๆเลย แต่สิ่งที่ยากสุดคือแหล่งผลิตของตัวไข่ผำเนี่ยนะครับไม่เพียงพอต่อความต้องการของเรานะครับผมขอบคุณครับ